สนุกไหมเอ่ยเล่นคนเดียวเนี่ย บอกแล้วให้ไปเล่นกับเพื่อน บอร์ดไม่เคลื่อนเลยเธอ เซิร์ฟเลยเหรอ ไหวเปล่า โชว์หน่อยซิทำให้เด็กมันดู
แล้วหนูไม่เด็ก
เด็กค่ะ โอ้โห เราจะออกทะเลกว้างใหญ่แล้ว
ใช่ เดี๋ยว
ขึ้นเซิร์ฟเลย เซิร์ฟกับตัวไม่ balance เลยนะเนี่ย
เดี๋ยว อย่าผ่านไม่ไหว พอดีชำนาญมากเลยค่ะ
ชำนาญมากค่ะ โอ้ยไปแล้วจะออกทะเลแล้ว จะออกทะเลน้ำลึกแล้ว โถ <laughs> ไปเลยจ้า ไกลมาก ไกลจากฝั่งมาก โอ้ยเดินเอาเถอะ <laughs> อย่าใช้บอร์ดเลยเดินเถอะเรา โอ้ยโตขึ้นด้วยความชำนาญสูง เรียนเซิร์ฟมาปีกว่า นี่ถ้าตัดขอบไปเนี่ยจะดูลึกมากเลยอ่ะ
ช่วยลากหน่อย
ตัดชายหาดไปนี่เขาไม่รู้เลยนะนึกว่าอยู่น้ำลึกเนี่ย ลึกมากลึกมาก ลึกสุด
ช่วยลากหน่อยได้ไหมคะ
ๆ ไม่ว่างถ่ายคลิปอยู่ <laughs> มาเองเลย จะถึงไหมเนี่ย เดินจูงไปไป โอ้โห มีเหยียบ มีเหยียบ มีเท้าถีบ อย่ายืนสิ เขารู้หมดแล้วว่าตื้นน่ะ ชมบรรยากาศดีกว่า ไปถึงไหนแล้วเรา โอ้ ที่เดิม ผ่านไปชั่วโมงครึ่งละ อาหารหัวกลับมาได้แล้วเรา กลับมาได้แล้ว แล้วนักเซิร์ฟระดับโลกกลับมาได้แล้วจ้ะ ทำท่าเหมือนลึกหน่อยสิ เออ อย่างนั้นอ่ะ หูยปลอม <laughs> มา มาเลย มาเลย มาขึ้นแล้วนะ เมื่อยก็เดินซะ <laughs> ถึงแล้วเนี่ยฝั่ง
อุ้ยมันไปไหน ไม่เข้าโซนลึกอ่ะ
อ่าเหรอ สวยแล้ว ไปเถอะ
ห่วงยาง
ไม่เป็นไร ไปถึงอยู่แล้ว
เที่ยว
ฝนจะมาแล้ว ไปดีกว่า ไปลูกฝนมาแล้ว เริ่มเลยเปล่า
ไม่จะไปยังไงอ่ะ
ตื้นไปไหม
ง่ายมาก ไม่ได้มันลอยไง
ไปเลย ครบแล้วเหรอ ไม่ใช่มั้ง นู้นมีอีกอันนึง มีอีกอันนึงปะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เร็วไหม
ง่ายจัง
ห้า แล้วก็สามสิบแปด
โอเค เอาใหม่เปล่า
เอาใหม่
มา
เพื่อจะเอาคลิปนี้ไปรวมกัน
ใช่ รวมหมดเราพักชั้นยี่สิบสองใช่ไหมลูก
แม่แม่ป่าเออจะไม่
อะไรนะคะ
แม่ป่า
ไม่เห็นใช่ปะไม่เห็นใช่ปะ เว็บ เชิญ ไปเลย ยังไม่ครบ ครบปะ ครบแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ไม่กี่อันนะ
แปด สามห้า
โอเค
ดำน้ำนานที่สุดเลยไหม
เริ่มใหม่เปล่า อะไรนะคะ
หนูอยากลองดำน้ำให้นานที่สุด
ว้ายอันนี้จะปลายปะ
ปลาก่อนก็ได้ แม่ปลาเลย
โอเคแล้วเอ้ย เชิญ
นอนนอนนอนบนนี้
ครบปะ โอเค สูงมากเลยเนาะตึกเนี้ย
สาม
แล้วจะเอาอะไรเพิ่มไหม